สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้กันนะ วันนี้บาสก็จัดไปเลย 2 คันแบบนี้เลย นาวาร่า เป็นไง2คัน คันนี้เลขไมล์20,000คันนี้เลขไมล์50,000นะ ตัวนี้ตัวรีโวหน้าแบบนี้ในราคา 400,000 กว่าบาทเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พ่อและแม่หน่อยนะครับผม มาจากจังหวัดอะไรครับผม
มหาสารคามครับ
มหาสารคามค่ะ
มาจากจังหวัดมหาสารคามเนาะ เป็นไงบ้างแม่พ่อซื้อรถกับผม
สุดยอดค่ะบริการเยี่ยม
บริการเยี่ยมมาก
คุณภาพรถเยี่ยม
ประทับใจ
และ
ใส่ใจลูกค้า
โอ้โหและอะไรต่อพ่อ
เออ
ใส่ใจลูกค้า
เอางี้ เดี๋ยวเอาไปอีกคันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ฟรี พ่อไปผ่อนเอง
ไม่มีที่จอด
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เอาไปผ่อนเอง
รถเป็นไงบ้างพ่อแม่สวยไหม
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะ
สวยถูกใจค่ะ
อ่ะ มา
จะแนะนำ
อ่ะ
ให้เพื่อนๆ หรือคนใกล้ชิดมาพิจารณารถที่นี่ เพราะว่าเยอะให้การบริการดี
สุดยอด
ตัวเลือกมากมาย ใส่ใจลูกค้าบริการยันผู้บริหารยันพนักงานเลย
ไม่ได้เคสนี้ไปตามเฮียมาด้วย
เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรถหน่อยนะครับผม
ครับ
ครับ เชิญครับ
มาครับผมเดี๋ยวมาจะพามาดูรถด้านในนะคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light Revo นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ในราคา 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่พอดีแม่ซื้อสดไงเลยไม่ต้องผ่อนนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเดี๋ยวมาดูด้านในครับผมนี่ ดูเกียร์ออโต้หน้าจอสัมผัสพวงมาลัย multifunction ตัวนี้เป็นมีโหมด eco และ power มาในตัวเป็นไงครับผมลูกค้าถ้าอยากได้รถดีๆสภาพดีๆเจ๋งๆเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะโทรมาเลย 0915399888 เดี๋ยวบาร์จัดให้ภูมิใจแบบพ่อและแม่แบบนี้เลยครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
แล้วต้องเข้ามาหาใครหาแม่หน่อยต้องมาหาบาสต้องมาหาบาส
แม่ต้องเข้ามาหาใคร เท่านั้น
เท่านั้น
ถึงจะได้แบบนี้ยอเข้ามาหาใครก็ได้นะครับในสามเหลี่ยมออโต้ได้หมดเลยแต่ถ้าจะให้ดีมาผมดีกว่า
ยอด ค่ะ
<laughs> บาสครับผมโทรมาที่ 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้83ตัวนะสวัสดีครับสวัสดีครับผม